ก็รุ่นนี้เนี่ยก็มอบให้เฉพาะท่านสมาชิกที่มีรหัสแล้วนะครับ ให้บูชาเพียงเท่านี้ถึงสิ้นปีนะครับ จริงๆช่วงแรกเนี่ยให้แค่1สิทธิ์นะครับแต่สมาชิกหลายๆท่านขอมานะครับ ก็ให้ถึงสิ้นปีนะครับบางท่านมีสมาชิกในครอบครัวหลายท่านนะครับก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ อันนี้อยู่ในกลุ่มของพิมพ์สุโขทัยนะครับ เนื้อก็หนึกแก่น นะครับ เห็นร่องรอยการปีแตกลานนะครับ ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพิมพ์นิยมนะฮะก็จะมีหลุมอยู่ที่ฐานชั้นที่3ด้านหลังนะครับเห็นร่องรอยการหดยุบ รอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับชัดเจนนะครับ มวลสารเหล็กไหลเงินยวงเห็นไหมฮะวาวนะครับ มีร่องรอยการแตกลายสังคโลกด้วย นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่1ครับไปดูองค์ที่2นะครับ องค์ที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็น หนึกแก่งขาวงาช้างนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง นี่ก็อยู่ในกลุ่มของพิมพ์สุโขทัยวันนี้จัดมา6องค์นะฮะรุ่นนี้นะครับ6เป็นวีเลยนะครับด้านบนนี่เป็นวีแล้วก็ผายลงนะฮะอยู่ในกลุ่มของพิมพ์ สุโขทัยนะฮะเกศทะลุซุ้มกรอบบังคับแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับ มีคราบผงเกสรนะฮะรุ่นนี้ผิวขาวงาช้างนะครับคราบผงเกสรลักษณะเนี่ยพื้นผิวนะฮะ หนึบแก่งนะครับหนึกแก่งนะครับ โอ้โหเห็นร่องรอยการแตกลายสังคโลกแตกลายงานะครับ ชัดเจน พิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่มีพุทธศิลป์ที่สวยนะครับสุโขทัยด้านหลังเห็นร่องรอยการหดยุบชัดเจนมากๆนะครับ นี่แหละครับพระสมเด็จวัดระฆังที่ เรียกได้ว่า7พิมพ์นิยมของท่านหลวงวิจารณ์นะครับเรียกได้ว่าล้ำค่าจริงๆไปดูองค์ที่3ครับ สวยและสมบูรณ์ทุกองค์นะฮะ พระอายุเกิน150ปีเนี่ยร่องรอยการหดเหี่ยวยุบนะครับ ก็ต้อง มีเป็นเรื่องปกตินะครับ จะให้สวนสมบูรณ์กิ๊กเลยเนี่ยโอ้โหนะครับรุ่นนี้นี่ ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยครับ A03 นะครับพระสมเด็จพิมพ์สุโขทัยนิยมนะครับเกศทะลุซุ้ม หนึกแก่ง ผิวเกสรนะครับ ขาวงาช้างเหล็กไหลการหดปิแตกลานนะครับ แตกลาย นะฮะร่องรอยการปิชัดเจนมากๆครับ โอ้โหด้านหลังนี่นะครับ เห็นบ่งบอกถึงความเก่าจริงๆนะครับ ความหนาแน่นของผิวนะครับ การหดยุบปิ แตกลายสังคโลกชัดเจนนะครับการเติมเต็มในส่วนของเนื้อที่ปินะครับ ไปดูองค์ที่4ครับ รุ่นละ5องค์แล้วกันนะครับรุ่นละ5องค์ องค์นี้เป็นองค์ที่4ด้านหน้าด้านหลัง ก็พุทธศิลป์ก็แตกต่างกันออกไปนะฮะบางท่านก็ชอบเชียงแสนนะครับบางท่านก็ชอบสุโขทัย บางท่านก็เก็บทั้งหมดเลยนะครับ ขอบังคับแม่พิมพ์ชัดเจนเห็นร่องรอยการปิแตกนะครับ ทั้งสังคโลกนะครับแล้วก็แตกลานเนี่ยโอ้โหนะฮะ 6V นะครับนี่คือสุโขทัยนะฮะ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ1ใน7พิมพ์นิยมนะครับอันนี้ พระหลวงวิชาญ ด้านหลังนี่พื้นผิวเห็นไหมฮะพื้นผิวชั้นพื้นผิวเนี่ยมีความหนามากสังเกตได้จากลักษณะ เลยนะครับโอ้โหหนาจริงๆ อายุเกิน150 ปีนะครับถือว่าเป็นวัตถุโบราณอันล้ำค่าไปแล้ว ถือว่าเป็นดินที่แพงที่สุด นะครับ องค์หนึ่งที่เล่นกัน20 ล้าน30 ล้านนะครับเจอเนื้อแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องหลบครับ เนื้อแบบนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆเรียกได้ว่าปลอมยากที่สุดนะครับ ไม่น่าจะปลอมได้เนื้อนี้นะครับ องค์นี้รหัส A05 นะครับด้านหน้าและด้านหลัง พวกมวลสารชัดเจนที่ฐาน สารใหญ่เลยนะฮะ ก็สำหรับท่านสมาชิกนะครับที่ชมคลิปเก่าๆนะครับชอบรุ่นไหนนะครับ ก็ถ่ายรูปส่งมาได้นะครับมาพูดคุยต่อรองผ่อนบุญได้นะครับยินดีให้นะครับ เพราะเรามาเพื่อแบ่งปันอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของพระสมเด็จเจตนาของศูนย์นะครับต้องการกระจายพระสมเด็จไปให้ทั่วครับ ก็ บางองค์ก็สามารถที่จะ จัดโปรพิเศษให้ได้ นะครับ ก็ลองคุยหลังไมค์ได้นะครับ โอ้สวยงามนะครับ ไปดูรุ่นถัดไปนะฮะรุ่นถัดไปนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระ หลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ